โอ้โหวิบวับวิบวับโอ้ไฟนี้โคตรชอบเลย เห็นแล้วอยากวิ่ง ไม่แพ้กันนะจัดทรงตู้ให้พี่เขาหล่อๆเลยใบนี้นะครับ เป็นหัวซิ่งนะครับ หัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับ ไฟสเต็ปแบบเต็มระบบนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นแอปนะครับ ว่าเล่นสเต็ปแบบไหนนะครับ เล่นแอปแบบไหนนะครับ ผมมาดูกันมา สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ ส่งงานเย็นนี้นะแหมอากาศมันเริ่มจะหนาวหนาวแล้วค่อนๆปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับมาส่งงานนะครับนี่ครับตู้ทึบนะครับจัดใส่รถคันนี้นะโหรถพี่เขานี่จัดทรงมาหล่อๆเลยดูนี่โอ้โหดูแม็กพี่เขา
Wow.
จัดล้อจัดแม็กมาโหทรงแบบสเต็ปแบบสเต็ปใช้งานนะรถพี่เขาเนี่ยจัดทรงมาโคตรหล่อเลยนะดูโอ้โหนะครับไม่แพ้กันนะจัดทรงตู้ให้พี่เขาหล่อๆเลยใบนี้นะครับเป็นหัวซิ่งนะครับหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์ด้านหลังนะครับว่าพี่เขาจัดเป็นไฮไลท์แบบไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยมาดูหัวกันก่อนนี่จัดไปนะครับหัวซิ่งนะครับ1นิ้วสอดใบนี้จัดไปให้พี่เขาคมๆบอกเลยนะครับเนี่ยคมกริบเลยนะนี่จัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะมาดูงานข้างๆแล้วบ้างนี่ฮะ จัดไปตึงๆเลยแสงอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วไม่ค่อยจะเห็นแสงไฟเท่าไหร่นี่ฮะจัดให้พี่เขาตึงๆนะมาดูไฮไลท์เราเลยดีกว่านะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นอะไรมาดูกัน มาดูท้ายกันบ้างนะครับที่เขาจะเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าช่างหนุ่มนะครับนี่จัดไปหล่อๆคมๆนะใบนี้โอ้ฮิตที่สุดฮอตที่สุดในตอนนี้นะครับแต่ว่าสู้ไฮไลท์เราไม่ได้นะนี่ครับ ไฟสเต็ปนะครับนี่โอ้โหไฮไลท์เราโหโคตรสวยนะคืออันนี้คือไฟสเต็ปนะครับไฟสเต็ปแบบเต็มระบบนะเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นแอปนะครับว่าเล่นสเต็ปแบบไหนนะครับเล่นแอปแบบไหนนะครับผมมาดูกันมาอันดับแรกเลยนะครับมาดูสเต็ปไฟกันก่อนนะสเต็ปแบบเต็มระบบนี่เป็นยังไงนะครับมาดูกันมา ตอนนี้ผมอยู่ในรถนะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าไฟสเต็ปแบบเต็มระบบนี่เป็นยังไงนะก็คือสามารถเล่นได้ตามสเต็ปของรถได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อนเลยนะ นี่ครับนี่ครับเอามาดูไฟเลี้ยวขวากันบ้างนะ นี่ฮะ มาดูไฟผ่าหมากกันบ้างนี่ฮะ โอ้โหสเต็ปนี้นี่โอ้สุดยอดเลยนะจัดให้พี่เขาไปแบบเทพๆนะครับมาดูสเต็ปไฟเบรกกันบ้างมาดูนะ
Wow.
จึ๊บนี่ครับสเต็ปของไฟเบรกนี่ก็จะสามารถปรับได้เหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากก็เหมือนกันหรือว่าแม้กระทั่งไฟถอยนะ นี่ไฟถอย นี่ไฟถอยก็ปรับได้เหมือนกันนะครับตามที่ผมรีวิวไปหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ติดตามผมนะไปดูในไลฟ์สดได้นะครับผมไลฟ์สดทุกวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะ โอเคประมาณนี้เมื่อกี้ผม test ไฟระบบให้ดูแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคนที่ติดตามผมนะครับไปดูที่ไลฟ์สดผมได้นะผมจะ test แอปเนี้ยให้ตลอดเลยนะครับก็คือเป็นแอปคุมไฟนะผมไลฟ์สดทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับไลฟ์สดทุกวันพุธวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาเดิมนะครับ 1 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับมาดูกันมาให้ดูหน้าตาแอปนะครับหน้าตาแอปก็เป็นประมาณนี้เนี่ย เข้าไปเลยนะฮะ ไฟสเต็ปเนี่ยสามารถเล่นได้แล้วก็จะมีสเต็ปนี้ที่เป็นไฟค้างนะครับ นี่ฮะมันจะค้างตามสีเลยนะครับเราเลือกสีไหนมันก็จะขึ้นสีนั้นเลยนะ สำหรับเปิดเข้าด่านนะประมาณนี้ มาดูหน้าที่ 2 กันนะ นี่ครับหน้าที่ 2 หน้าตาจะประมาณนี้นะนี่ก็คือมันจะมีทั้งหมดอ่ะ180 step นะครับนี่ครับแล้วก็สามารถกด fix ไปได้เลย นะก็กดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเลื่อนเอาก็ได้ มันมีโหมดให้เลือกนะโคตรเยอะนะ180 step แล้วบอกเลย ตรงนี้ก็คือสามารถนะครับเบาแสงได้นะเบาจนให้ดับไปเลยก็ได้ เบาแสงหรือว่าเพิ่มแสงนะครับ เพิ่มแสงก็ได้นะนี่แบบโอ้โหแน่นอนสว่างตาแตกแน่นอนนะครับผมตรงนี้นะครับปุ่มกลางตัวนี้นะ มันจะเป็น step ที่วิ่งนะครับ ตอนนี้ไฟมันวิ่งอยู่เราสามารถเพิ่มความเร็วของไฟได้ นะฮะมันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมนะ เร็วแบบกระพริบค้างนี่เลยก็ได้ สามารถกด auto ได้ นี่จะเป็น auto เลยมันก็ไหลของมันไป อีก step หนึ่งนะครับ จะเป็น step นี้นะครับ จะเป็น step แบบสำเร็จรูปนะ มันก็จะขึ้นตามรูปเลย นี่ฮะ เราอยากได้ step ไหนเราก็กดเอาได้เลยนะครับ กดตามรูปได้เลยนะ อันนี้ step สีรุ้งแล้วก็สามารถเปลี่ยนองศาได้นะครับ จะให้มันวิ่งไปที่ทางไหนนะฮะ นี่เห็นไหมโอเคประมาณนี้นะ สำหรับไฟ step นะครับ เรารีวิวไปเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกลูกค้าท่านนี้ด้วยนะนี่นะครับ ขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะขอบคุณมากครับผมมากครับพี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับตู้ครับ สวยมากพี่ สวยมากนะครับ แล้วก็จัดให้พี่เขาตาม step ตามที่พี่เขาสั่งเลยนะจัดให้พี่เขาหล่อๆคมๆเลย เป็นไฟ step ที่เต็มระบบนะครับนี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับเฮงๆรวยๆนะพี่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ครับ สุด <laughs> เฮ้ไว้ยิ่งยกให้สุดเลยนะสุด เอาซ้ายมา ขวา พามาก โอ้วิบวับวิบวับโอ้ไฟนี้โคตรชอบเลยเห็นแล้วอยากวิ่ง ไฟเบรก ไฟถอย นี่สว่างโล่ โอเค สุด เรียบร้อยครับผมจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆนะนี่ขอบคุณมากครับ โอ้โหสุดนะโอ้โหดูไฟซิ่ง